Breaking news.
Breaking News มาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะหลังจากที่กัมพูชาได้เปิดฉากยิงฝ่ายไทยทำให้กำลังพลของเราเสียชีวิตไป1นายตอนนี้การปะทะขยายวงกว้างในหลายพื้นที่
รายงานสถานการณ์นะครับตอนนี้
โดยไทยพบกัมพูชามีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องและมีการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้องที่บริเวณช่องบกช่องอานม้าโดยเช้ามืดวันนี้ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธยิงวิถีโค้งระดมยิงมาที่แนวการวางกำลังของฝ่ายไทยในพื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายไทยยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะ สถานการณ์ขณะนี้ถือว่าตึงเครียดขยายวงกว้างในหลายพื้นที่ เพจกองทัพบกทันกระแสได้โพสต์ข้อมูลการปะทะตลอดแนวช่องอานม้าเนิน 677 ห้วยตามาเรียพื้นที่คณาปราสาทตาเมือนธม 7 นาฬิกากองทัพบกรายงานในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพบว่ากัมพูชาใช้ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดยิงโจมตีใส่ฐานอนุพงศ์เป็นเหตุให้ทหารไทยเสียชีวิต1 นายบาด้เจ็บ4 นายโดยไทยตอบโต้ด้วย
โอ ยไม่โตเลย
F-16
โอ้ เอาจริงว่ะ
เป้าหมายคือที่ตั้งอาวุธกัมพูชาที่เป็นอาวุธสนับสนุนระยะไกลและเป็นภัยคุกคาม
ยิงนะครับเช้านี้ เปิดฉากยิงแต่เช้าเลย
โดยกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการอย่างรอบคอบและไม่ยั่วยุเนื่องจากพบความเคลื่อนไหวจากกัมพูชาในบางพื้นที่ซึ่งอาจก่อให้เกิดความสูญเสียต่อฝั่งไทยจึงยกระดับมาตรการคุ้มครองยึดหลักการป้องกันตนเองตามสิทธิสากลอย่างเคร่งครัด 8:30 น.กองทัพภาคที่ 2 รายงานว่าทางกัมพูชายิงจรวด BM-21 ลงพื้นที่พลเรือนบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนการอพยพประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนออกจากพื้นที่ตอนนี้มีการอพยพแล้วประมาณ70%มีผู้ลงทะเบียนเข้าศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน 35,623 รายคาดว่าประชาชนบางส่วนเดินทางไปพักอาศัยที่บ้านญาติที่เหลืออยู่ระหว่างการอพยพ โดยระหว่างการอพยพมีประชาชนเสียชีวิต1รายด้วยโรคประจำตัวในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและมีการสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่กองทัพภาคที่1ฝั่งจังหวัดสระแก้วด้วย ขณะที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลได้ปรับแผนการลงพื้นที่ชายแดนในเช้าวันนี้แล้วเรียกประชุมด่วนฝ่ายความมั่นคงที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อหารือถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสภาความมั่นคงแห่งชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและผู้บัญชาการเหล่าทัพปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมประชุมด้วย ขณะที่ผู้บัญชาการฐานบกมีสีหน้าเคร่งเครียดโดยไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าว มีรายงานของกระทรวงศึกษาธิการให้อำนาจผู้บริหารสถานศึกษาสั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนและล่าสุดในพื้นที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วปิดโรงเรียนไปแล้ว641 แห่ง การอพยพประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะล่าสุดทางตำรวจได้ยืนยันถึงการอพยพพี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่ตอนนี้มีการอพยพแล้ว 90% ขณะที่ตำรวจเองก็มีการจัดกำลังเพื่อดูแลทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยไม่มีรายงานประชาชนได้รับบาดเจ็บ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกดนัยรัตนประเสริฐได้พูดถึงแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังของจังหวัดศรีสะเกษที่ใช้ดูแลประชาชนขณะที่เกิดเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาว่าตอนนี้ระดมกำลังพลช่วยกันทุกภาคส่วนโดยตำรวจจัดกำลังอำนวยความสะดวกเส้นทางการจราจรของประชาชนจากพื้นที่ที่ประสบภัยเข้าสู่ศูนย์พักพิงอพยพหรือพื้นที่ที่ปลอดภัยในเขตอำเภอต่างๆพร้อมทั้งได้จัดกำลังดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยและพื้นที่ศูนย์อพยพ โดย 10 โมงของวันนี้จะมีการสรุปยอดของศูนย์อพยพและยอดผู้ประสบภัยทั้งหมดเบื้องต้นตอนนี้ไม่มีประชาชนอยู่ในหลุมหลบภัยส่วนการรักษาความปลอดภัยบริเวณหมู่บ้านมีชรบทำหน้าที่ดูแลตอนนี้ประชาชนออกมาจากพื้นที่ตำบลที่ติดชายแดนแล้วประมาณ 90% และล่าสุดค่ะมีโพสต์ของกองทัพภาคที่ 2เป็นโพสต์ด่วนค่ะว่ากระเช้าเนิน 350 ถูกทำลายแล้วเมื่อ 8 ธันวาคมเวลา 9:20 น.เป้าหมายกระเช้าเนิน 350 ทางด้านทิศตะวันตกปราสาทตาควายระยะ 300 เมตรถูกทำลายเรียบร้อยกองทัพจะปกป้องประชาชนและอธิปไตยอย่างเต็มกำลัง เรากลับมาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้ในข่าวช่วงต่อไปของช่อง 3 เที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ